สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูประโยคที่เราใช้เขียนจดหมายในระดับพื้นฐานนะคะ ประโยคเหล่านี้เราสามารถแต่งเองได้นะคะ เพราะว่ามันสั้นแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้มีประโยคทั้งหมดนะคะ ที่เราจะเขียนในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะฝึกนะคะ ก็คือลองเขียนดูก่อนนะคะว่าเฮ้ยแล้วเอามาตรวจนะคะว่าเอ่อเราเขียนถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีตัวไหนบ้างที่เราจะต้องแก้เนาะ เพราะฉะนั้นในระดับ อาร์ ไอ นะคะ จดหมายเราสามารถที่จะจำเป็นประโยคไปใช้ได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ประโยคแรกค่ะ ขอบคุณสำหรับคำเชิญค่ะ อ่า มีใครรู้บ้างว่าจะเขียนยังไงเอ่ย ขอบคุณสำหรับคำเชิญ So โอเค ขอบคุณในภาษาเยอรมันนะคะ เวลาเราเขียนเนาะ มันจะมีตัวที่มีชื่อว่า für ด้วยนะคะ ขอบคุณเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ Vielen Dank นะคะ Moment Vielen Dank นะคะ แล้วมันจะมากับตัวที่มีชื่อว่า für นะคะ Vielen Dank für แล้วก็คำเชิญในภาษาเยอรมันอ่ะ อันดับแรกเนาะ เราดูตัวนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณคือ Vielen Dank ทำไมเขียนตัวเล็กตรงนี้ ก็เพราะว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันมีคอมมาแบบนี้นะคะ ในจดหมายส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราเขียนลงมาข้างล่าง เราจะขอบไม่ว่าใครจะเชิญเราไปทำอะไร เราจะขอบคุณก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเขียนจดหมายนะคะ มันจะต้องเขียนเป็นตัวเล็กเป็นตัวแรกเลยนะคะ โอเค อยู่หลังคอมมานะคะ ให้เขียนเป็นตัวเล็ก ส่วน Dank เป็นตัวใหญ่ เพราะว่าเป็นคำนามสำหรับในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า für นะคะ เห็นไหมมันก็จะตรงตามตัวเลย คำเชิญนะคะ คือคำว่าเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ Ladung นะคะ Ladung für die Einladung Entschuldigung Einladung นะคะ อยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือนะคะ มันลงท้ายด้วย ung ตัวไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วย ung นะคะ เป็นเพศ ดี หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ตัวที่มีชื่อว่าเพศก่อนนะคะ für die Einladung แล้วก็เติมจุดค่ะ อันนี้คือถ้าทุกคนจะขอบคุณ ไม่ว่าเขาจะเชิญไปงานวันเกิด เชิญไปงานสังสรรค์ เชิญไปงานคุณครูพบผู้ปกครองนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณเขาก่อนเลย Vielen Dank für die Einladung จบนะคะ ง่ายๆเนาะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะปฏิเสธนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะไปได้นะคะ ฉัน ฉันในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย อ่า ทุกคนพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ตอบลงมาข้างล่างเลย อือฮึฉันคือ ich เริ่มต้นประโยคใหม่จะต้องเขียนตัวอักษรตัวใหญ่เท่านั้น เพราะว่าตรงนี้นะคะเราใส่จุดไปแล้ว หลังจุดจะต้องเขียนตัวใหญ่เท่านั้น ก็คือตัวอักษรตัวแรกต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ ฉันไม่สามารถ ไม่สามารถในภาษาเยอรมันข้างหลังเนี่ยมันจะ สลับที่กันนิดนึงนะคะ เราจะใช้คำว่าสามารถมาก่อนนะคะ สามารถก็คือเอมันคือคำว่า können ใช่ไหมคะ เวลามันใช้กับ ich มันก็จะผันเนาะ ich kann ไม่ทีเนี้ยไม่ตัวนี้นะคะ มันจะมีอยู่หลายแบบมากเลย มันจะมีคำว่า nicht kein nein นะคะ ถ้าเป็นตัวที่มีชื่อว่าข้างหลังไม่มีตัวใหญ่ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ เราจะใช้คำว่า nicht นะคะ จากนั้นมา มานะคะ เราจะใช้แทนคำว่าไป มา ฉันไม่สามารถไปได้ ฉันไม่สามารถมาได้ เราจะไม่ค่อยชอบใช้คำว่า gehen นะคะ เราจะใช้คำว่า kommen นั่นเองนะคะ kommen แล้วก็เติมจุดค่ะ ฉันไม่สามารถไปได้มาได้ คือ ich kann nicht kommen นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยจุดนะคะ ฉันไม่สามารถไปได้มาได้นะ จะต้องใส่นะเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำถามนะคะ จากนั้นค่ะสิ่งที่อยากจะอธิบายคือ ตอนไหนเราใช้ nicht ใช้ kein ใช้ nein ถ้าข้างหลังเป็นตัวเล็กนะคะ เราจะใช้คำว่า nicht นะคะ ถ้าข้างหลังเป็น adjective หรือคำกริยา เราจะใช้คำว่า nicht นะไม่ใช้คำว่า kein หรือ nein เนาะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ เพราะว่าฉันไม่สบาย เพราะว่าฉันไม่สบายหรือฉันเอ่อป่วย <laughs> ไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตัวที่มีชื่อว่าเพราะว่าลงไปค่ะ เพราะว่าในภาษาเยอรมันคำศัพท์ทุกคนจะต้องได้มานิดหน่อยแล้วนะคะ ถึงจะแต่งประโยคได้ ถ้าอยู่ดีๆแล้วมาแต่งประโยคมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราเพราะว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าคำนี้มันหมายความว่ายังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า weil อ่าเขียนตัวเล็กนะคะเสมอ แล้วข้างหน้าต้องเป็นคอมมานะคะ weil จะชอบอยู่ข้างหลัง ข้างหลังของประโยค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาประโยคนี้กับประโยคนี้มาต่อกันได้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูแต่ขอเขียนประโยคก่อนนะคะ เพราะว่าฉัน ฉันก็คือ ich ไม่สบาย ไม่สบายเป็นอาการหรือลักษณะของของคนที่แสดงออกมา อะไรที่เป็นแสดงออกมา มันจะใช้กับคำที่มีชื่อว่า bin นะคะ เช่น ฉันสวย ฉันไม่สบาย หน้าตาฉันเนี่ยดูแล้วไม่สบายนะคะ เราจะใช้กับคำว่า bin แล้วทีเนี้ยแกมมาที่อยู่ใน อาร์ ไอ นะคะ ตอนปลายๆเลยแหละนะคะ มันจะมันคือคำว่า weil คำนี้แหละ เพราะว่านะคะะเติมเพราะว่าด้วยนะคะตรงนี้ เพราะว่านะคะ หรือเพราะนั่นเองเนาะ แล้วคำนี้นะคะมันเป็นการเชื่อมประโยคระหว่างสองประโยคเข้าด้วยกัน ถ้าประโยคไหนก็ตามที่มีคำว่า weil คำนี้เพราะเพราะว่าเนี่ยนะคะ เราจะต้องเอาคำว่า bin ไปไว้ข้างหลัง krank แล้วก็ใส่คำตัวที่มีชื่อว่า bin ลงไปนะคะ เราอันเนี้ยทุกคนมันเป็นการเชื่อมประโยค เชื่อมประโยคในของ อาร์ ไอ เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวที่มันสำคัญใช่ไหมคะ มันจะมีคำว่า und แปลว่าและ คำว่า oder แปลว่าหรือว่า แล้วก็คำว่า weil นี่แหละที่มันโผล่ขึ้นมาใน อา ไอ เยอะๆ หนังสือเกือบทุกทุกเล่มทุกฉบับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอคำว่า weil ปุ๊บ มันเป็นประโยครองหรือที่มีชื่อว่า Nebensatz นะคะ เพราะฉะนั้น Nebensatz เนี่ยจะต้องเอาคำกริยาที่เคยอยู่ตำแหน่งที่สองไปไว้ข้างหลังนั่นเองเนาะ ถ้าใครอยากจะรู้ลึกๆนะ แต่คุณครูจะอธิบายเลยอะถ้าจำประโยคไม่ได้นะคะจำทั้งประโยคเลย เพราะว่าฉันป่วยในภาษาเยอรมัน เพราะว่าฉันไม่สบายในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า weil ich krank bin นั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยเราอยากจะเอาประโยคนี้กับประโยคนี้มาต่อกันได้เลยค่ะ ตัดจุดออกนะคะ ใส่คอมมาลงไปนะคะ แล้วก็ weil ich krank bin เลยค่ะ แล้วค่อยเติมจุดข้างหลังนะคะ อันนี้คือวิธีทำเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประโยคที่แบบต่อกันนะคะ ก็คือเราจะเอาประโยคนี้ขึ้นไปข้างบน มันจะต่อกันอัตโนมัติ แล้วเราก็จะได้คะแนนเต็มด้วยนะคะ ในการเขียนจดหมายเนาะ มันจะได้เราจะได้เขียนแค่ สามสิบ คำแป๊บเดียวเองนะคะ ยังไม่ได้เริ่มเลย แต่เราต้องตัดสินใจ หนึ่ง โจทย์ต้องแม่น สอง สวัสดียังไงใช่ไหมคะ และสามแล้วก็อยู่ตรงที่ประโยคเนี่ยแหละ เขียนสักสามบรรทัด สามสี่ บรรทัด สามสี่ ประโยคไม่ใช่บรรทัด สามสี่ ประโยคเราก็ได้แล้ว สามสิบ คำไม่ต้องไปนับนะคะโอเค ตัวต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป ประโยคต่อไป ฉันขอนัดใหม่ได้ไหมคะ มันเป็นการขอร้องนะคะ ขอร้องเป็นจดหมาย เป็นจดหมายแบบไหนเอ่ย ถ้าเป็นจดหมายทางการนะคะ พูดถึงทางการนะ ถ้าเป็นจดหมายทางการนะคะ เดี๋ยวขอยืดนิดนึง อือฮึ ถ้าเป็นจดหมายทางการนะคะ ทุกคนจะต้องใช้ที่มันเป็นทางการนั่นก็คือเวลาเราประโยคขอร้องมันมีแค่สองประโยคเองนะ ทางการกับไม่ทางการ แต่วันนี้จะเขียนเป็นแบบทางการให้ดูก่อนนะคะ นั่นก็คือ können แล้วข้างหลังต้องเป็น Sie นะคะ แล้วให้ฉันคือ mir ich mich mir นะคะ ใช้กับคำว่า mir ให้ฉัน มันจะฉันเนี่ยคือ ich แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าให้ฉัน เราต้องใส่ mir เข้าไปนะคะ โอเค ฉันขอนัดใหม่ได้ไหม การขอร้องเราจะต้องใช้เป็น können Sie mir แล้วก็ใส่กรุณาคือ bitte นัดใหม่ในภาษาเยอรมันคือ ถ้าอยู่ข้างหลังให้เปลี่ยนจาก I der อะไรก็ช่างที่มันเอ่อเป็นเพศ der นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น einen ใหม่คือ neu นะคะ แล้วทีเนี้ยข้างหน้าเป็น an น้อยในการขยาย โอ้ชูดุงน้อยมันมาขยายเอ่อเอ่อตัวที่มีชื่อว่านัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็น A มี an ข้างหลังก็ต้องเติม an ด้วยนะคะ อาศัยเข้าไป ใส่ให้มันครบนะคะ ไม่ต้องไปนึกแบบแกมมาอะไรมากมาย จำเอาตัวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าข้างหน้าเป็น an ข้างหลังก็ต้องเป็นมี an ด้วย นัดคือ Termin นะคะ ขอนัดใหม่ก็คือเอาให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะให้ฉันคือ geben นะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม ตัวนี้มันเป็นความเกรงใจนะคะเหมือนได้ไหมคะนะคะขอได้ไหมคะมันเลยมีเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างหลังอ้าวตกค่ะเดี๋ยวนะเอาลงนิดนึงโอเค ja มันก็เลยมีการเติมเครื่องหมายคำถามขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น ja genau คุณกรุณาให้ฉัน คุณสามารถกรุณา เพราะว่าขอร้องจะต้องใช้ können ข้างหน้าเสมอ เป็นทางการคือ können Sie จำเลยค่ะ können Sie เลย แล้วก็นัดใหม่ในภาษาเยอรมันก็จำเลยค่ะ einen neuen Termin จบ ไม่ต้องไปนึกถึง grammar อะไรมากมาย เพราะว่า grammar มันเยอะมากทุกคน ถ้าไปท่องเนี่ย ไม่เคยใช้มันก็จะยาก เพราะฉะนั้นเราลุยประสบการณ์เลย จับประสบการณ์จำตัวนี้ควรจะทำยังไง อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคำหรือที่มีชื่อว่า Phrase นะคะ Phrase เนี่ยก็คือมันจะช่วยชีวิตเราได้ คือเราจะจำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คำนะคะ อันเนี้ยสองถึงสามพยางค์ละกัน ไม่ใช่คำพยางค์บางครั้งมันไม่มีความหมายใช่ไหมคะเอ่อที่มีชื่อว่าคอนเอ่อตัวคำตัวเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อเป็นกลุ่มคำนะ <laughs> โทษทีอ่ะ einen neuen Termin geben มากับ mir เสมอให้ฉัน เอาให้ฉันได้ไหมนะคะ so จากนั้นเราไปบอกเบอร์โทรกันดีกว่า อือหือเราไปบอกเบอร์โทรกัน เบอร์โทรของฉันคืออ่าเบอร์โทร เบอร์โทรนะคะ Nummer Nummer แปลว่าหมายเลขใช่ไหมคะอ่ามันคือตัวที่มีชื่อว่า die นะคะ meine นะคะ จะต้องเติมเอด้วยนะคะ เอาเป็นโทรเบอร์เอ่อมือถือแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ไอ้นั่นเรา Handynummer ค่ะ Nummer นะคะคำว่า Nummer มันอาจจะลงท้ายด้วย er เราเคยพูดกันแล้วว่าอะไรที่ลงท้ายด้วย er มันจะเป็นเพศ der แต่ยกเว้นข้อนี้ค่ะ Nummer จะต้องเป็นเพศ die เท่านั้นนะคะ ก็คือตรงนี้จะต้องเติม a เนาะ ภาษาเยอรมันมันจะผันเยอะหน่อยนะคะ เราก็ใช้ความจำเอานิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามเข้าใจ ถ้าเข้าใจปุ๊บเนี่ย มันจะจำง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพูดอยู่อันเดิมนี่แหละ จนกว่าจะได้นะ แล้วก็ is เลยค่ะ is แล้วก็เติมเบอร์โทรของเราปั๊บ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 ลงไปนะคะเอาเบอร์โทรของตัวเองนะ เอาที่แบบที่ตัวเองจำได้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปดูประโยคต่อไปค่ะ นั่นก็คือ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะนะคะขอขอบคุณล่วงหน้าเดี๋ยวนะอือหือ so ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณเขาพูดยังไงเอ่ย อ่าฉันคือฉันขอขอบคุณออกมาจากใจจริงนะคะ เราจะใช้ ich อือหือ bedanke mich นะคะ อะไรที่ออกมาจากใจจริง ถ้าข้างหน้าเป็น ich ข้างหลังจะต้องเติม mich ด้วย ทุกคนไม่ต้องสนใจเรื่องแกมมาจำเลยค่ะ ขอบคุณมันจะมีหลายแบบ เดี๋ยวจะอธิบายข้างใต้อีกทีนะคะ มันจะมีหลายแบบ แต่เวลาเราเเขียนกับพูดมันจะต่างกัน พูดเราก็จะบอกว่า vielen Dank ใช่ไหมคะ แต่เขียนเนี่ยมันจะเป็นทางการนิดนึง เพราะฉะนั้นเขียนมันจะมีคำว่า mich อยู่ข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าเป็น ich ข้างหลังก็ต้องเป็น mich นะคะ โอเค so ich bedanke mich ล่วงหน้าในภาษาเยอรมันคือ im Voraus นะคะ vor ก็คือข้างหน้าเราออกไปข้างหน้าในอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดค่ะ มันจบประโยคมันเป็นประโยคนะคะ มันมีคำกริยา มีประธานนะคะ มี reflexive แล้วก็มีตัวที่มาเสริมเนาะ ด้วยความเคารพในภาษาเยอรมันนะคะ มันเป็นจดหมายทางการ ถ้าเกิดเป็นจดหมายทางการเขียนหาคนที่เราไม่รู้จักเลยนะคะ เราจะใช้ mit ก่อนค่ะ mit freundlichen แล้วก็ Grüßen ฝากความคิดถึงนั่นเองนะคะอ่าทุกคนดูนะ อะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย mit นะคะ มันใช้กับ dative ข้างหน้าข้างหลังจะต้องเป็นต้องเป็น an แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็น an ด้วยไม่มีจุดนะคะ ไม่เคยใส่จุดเพราะว่ามันไม่ใช่ประโยค มันไม่ใช่เครื่องหมายแบบตกใจหรือว่าอะไรยังไงนะคะ มันเป็นแค่คำพูดขึ้นมาลอยๆ เพราะฉะนั้นการด้วยความเคารพก่อนที่เราจะเซ็นชื่อใช่ไหมคะ เราจะต้องดูก่อนว่ามันเป็นทางการหรือไม่ทางการ นั่นก็คือ mit จะต้องมี an อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็มี an อีกตัวหนึ่งเนาะ จากนั้นค่ะเราสัญญากันไว้ว่าคำว่าขอบคุณในภาษาเยอรมันมันมีหลายคำมากเลย ถ้าเป็นการพูดนะคะเราก็จะบอกว่า vielen Dank นะคะ vielen Dank หรือว่า danke schön นะคะ มันมีมันมีหลายคำ danke schön อือถ้าไม่ได้แบบหยุดหายใจนะคะ ก็ไม่ต้องไปแยกมัน เราเขียนติดนะคะ danke schön ไม่ใช่ danke หายใจก่อน schön อันนี้การหยุดเนี่ย การที่มีช่องว่างนะคะ คือการหยุดหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดูหยุดหายใจแล้วก็ danke schön เลยนะคะ ต่อกันเป็นคำเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ มันมีถ้าเป็นภาษาเขียนเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ก็คือเราจะใช้ ich bedanke mich นะคะ แล้วก็จะมีอีกค่ะ ich ถ้าเป็นทางการนะ danke Ihnen ค่ะ ทุกคนสังเกตดูภาษามันมีเยอะมาก มีคำว่า Dank นะ มีคำว่า Dankeschön มีคำว่า bedanken มีมีคำว่า danken เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเลือกเอาอันเดียวค่ะ ภาษาเขียนจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าเขียนจดหมายจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้าใครแบบเอ้ยอยากจะเอารวดเร็วก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ Danke แต่ว่าถ้าเป็นระดับสูง A zwei แล้วก็ B eins เนี่ยจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าเราต้องใช้ภาษาให้มันเข้ากับ grammar ที่เขาสอนนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะใช้ Vielen Dank มันก็ได้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าอยู่ในระดับพื้นฐานเนาะ โอเค so วันนี้เราก็ได้ประโยคไปใช้ในจดหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าจะช่วยหลายคนที่กำลังตั้งใจเรียนภาษาเยอรมันอย่างเอาจริงเอาจังนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าเนาะ วิดีโอนี้กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ไปแล้วค่ะ Ciao Tschüss.